อ่ะกล่องปริศนามาแล้วตัวอะไรเอ่ย อุ้ยบลูเบอร์รี่จ้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทแม่
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัดพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V หนึ่งกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ พี่ๆขาอ่ะช่วงนี้เป็นไงคะเกมไหนปังบ้าง ปังปังบ้างแม่มาคอมเมนต์บอกหน่อยเร็ว วันนี้จะพามาลุยเกมป่าแห่งความปิตินะคะ น้องลิงของเรานั่นเองนะ เออผลไม้ผลใจคือเต็มเลยแม่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้จัดทุนมาที่ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทแม่ เออเลขห้าเลขแห่งความสุขใช่ไหมเลขแห่งเสียงหัวเราะเนาะก็เลยจัดมาเลยค่ะห้าห้าห้านะแม่นะขออนุญาตใส่ bet สิบบาทล้างเกลือกันก่อนเลยสักสิบรอบแล้วกันปะยังเปิดความเร็วหรือ เทอร์โบปกติอยู่นะแม่ยังไม่เปิดเทอร์โบนะคะ โอ้โหมีมะเฟืองมะไฟใดๆนะแม่นะพี่ๆเคยมาเล่นเกมนี้กันหรือเปล่าคะปังไหมอุ้ย แอปเปิลมาจ้ะสวยๆแม่สัญลักษณ์วายก็ยังลงอยู่แม่เออมีผลไม้หลากหลายเหลือเกินเนาะหลากหลายมากแม่อุ้ย free game ค่ะ free game มาแล้วสองตัวสัญลักษณ์วายอีกหนึ่งแมตช์แม่ขอ free game อีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น free game ตัวเดียวเท่านั้นแล้วเราก็จะเข้า free game ฟรีแม่ว่ายังไงว่ายังไงยังไม่มานะเออเพิ่งเปิดประเดิมเนาะแม่เนาะเพิ่งเปิดประเดิมสงสัยยังจะไม่มานะคะอ่ะมะเฟืองสามบาทแม่น้องขออนุญาตใส่ bet ยี่สิบบาทกันเลยดีกว่านะคะไป สามสิบรอบแม่ขออนุญาตเปิดเทอร์โบด้วยนะคะสามสิบรอบเทอร์โบเธอใจนะสัญลักษณ์ Y มาฉ่ำๆแม่องุ่นหรือเปล่าใช่ไหมโอ้ยน่าจะเชอร์รี่เออน่าจะเป็น feel เชอร์รี่มากกว่าไม่ใช่องุ่นเพราะว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้มั้งองุ่นใช่ไหมมันเป็นมันดูลูกใหญ่จังเอ้ากล่องปริศนาหรอมะเฟืองสวยงามค่ะเจ็ดสิบแปดบาทแม่เขาเรียกอะไรนะมะเฟืองแหละอ่าแอปเปิลมาสวยๆหนึ่งร้อยบาทสัญลักษณ์ Y มาเดี๋ยวน้องขออนุญาตเอาเสียงขึ้นนิดนึงแม่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย อ่ามาแล้วเสียงมาแล้วได้ยินชัดกันไหมคะเออเพราะว่าเสียงน่าจะเงียบอยู่กล่องปริศนามะเฟืองมาเก้าสิบบาทแม่จ๋าขายดีสุดนะขายดีสุดคือมะเฟืองเนาะเออแตงโมว่าไงแตงโมยังไม่มานะคะสวยๆจ้ะ สวยๆจ้ะหกบาทเออเป็นไงกันบ้างคะไปดูคลิปเมื่อวานของน้องยังเมื่อวานพาไปตะลุยฮอตพอตแม่จ๋าฮอตพอตพาไปตะลุยเออชาบูชาใจนะแม่นะเออไม่เคยเล่นเหมือนกันเป็นงงๆนะแต่ก็สนุกดีได้กำไรมา สวยๆเหมือนกันนะ อุ้ยดอกนี้เก้าสิบบาทเต็มกราฟค่ะน้องเล่น bet ยี่สิบบาทกล่องปริศนาเหมือนเดิมค่ะมะเฟืองใช่มะเฟืองไหมใช่อยู่ห้าใบเหมือนเดิมพะนะคืออะไรอ่ะ อ้าวบวกมาแปดสิบแปดบาทเป็นงงๆหน่อยนะแม่นะ ก็ยังเล่น bet ยี่สิบบาทเหมือนเดิมดีกว่าเพราะ bet bet อื่นจะดูเยอะไปเนาะขออนุญาตเล่น bet ยี่สิบบาทเหมือนเดิมค่ะห้าสิบรอบ auto turbo แม่แอปเปิลมาหกสิบบาทเชอรี่มั้งน่าจะเชอรี่แหละ ทำไมมีความรู้สึกว่าเปิดเทอร์โบแล้วมันดูแบบ มันดูช้ากว่าเปิดปกติปะใช่ปะ โอ้โห ดอกนี้เจ็ดสิบแปดบาทจะสวยๆ น้องลิงอยู่ข้างบนแม่ สัญลักษณ์วายลงฉ่ำๆเลยนะ วันนี้สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ หวานเจี๊ยบนะวันนี้นะสำหรับสัญลักษณ์วายแล้วก็มาเฟืองดอกนี้บวกมาหกสิบหกบาทแม่จ๋า โอ้โห ไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าเข้า free game มันจะออกมาเป็นในลักษณะไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เคยเล่นเลย พามาตะลุยเกมใหม่ๆกันบ้างดีกว่า เกมเก่าๆเดี๋ยวจะเบื่อกันนะคะ ใครเคยเล่นเกมนี้บ้างสามารถคอมเมนต์บอกน้องได้เลยนะว่าเป็นยังไงปังหรือเปล่าหรือว่าไม่ปังนะ โอ้โห มาเฟืองมาเก้าสิบสองบาทแม่ กล่องปริศนามาแล้วค่ะ น้องกล้วยของเราหนึ่งร้อยบาทจ้ะ free game มาหนึ่งตัวนะคะ ยังไม่เข้า free game มาตัวเดียวยังไม่เข้าแม่ เอาเริ่มเงียบแล้วเหรอ เริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบลือ เฮ้ย คำพูดลือนี่ก็คือแบบ เชื่อว่าทุกคนคงดูกันแหละใช่ปะอุ้ยบลูเบอร์รี่มาเต็มจ้ะแต่ว่าไม่แตกเนาะสัญลักษณ์วายไว้ยังไงเงียบเหงาเงียบเหงาเอาการนะดอกนี้บวกมาแปดสิบบาทอะ กล่องสุ่มมาอีกแล้วแม่ดอกนี้โอ้โหสวยงามค่ะเจ็ดสิบแปดบาทจ้ะ bet ยี่สิบบาทนะดิ โอ้โหเมื่อกี้บวกมาแล้วก็คือเงียบกริบ ก็คือเงียบกริบนะแม่นะมาอีกแล้วกล่องสุ่มมาอีกแล้วแม่ น้องลิงของเราว่ายังไงเอากล่องสุ่มลงมาให้อีกหนึ่งแมตช์แม่อะไรเอ่ยแอปเปิลบวกมาแปดสิบบาทจ้ะไปกันต่อที่น้องกล้วยนะห้าสิบหกสิบมั้ง กล่องปริศนาหนึ่งรอบมาเฟืองค่ะบวกมาเจ็ดสิบบาทแม่สวยๆเออเขาไม่มี feel แบบเงินรางวัลก้อนโตเงินรางวัล mega เนาะ เพราะปกติเราจะชินกับเงินรางวัล mega เงินรางวัลก้อนโตมากกว่าเนาะเวลาแบบ เวลาแตกรัวๆอ่ะมาขออนุญาตใส่ bet สามสิบบาทสักสิบรอบดีกว่าลองเชิงก่อนนะพี่พี่จ๋าลองก่อนนะ bet สามสิบบาทสิบรอบนะคะว่าจะแตกไหมอ่ะกล่องปริศนาดอกนี้มามาเฟืองบวกมาเก้าสิบบาทนะคะสำหรับ bet สามสิบของเรานะพี่พี่นะไปแล้วห้ารอบจ้ะโอ้โหแอปเปิลมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทแม่สนุกอยู่นะเป็น feel แบบเพลินๆดีเนาะ เป็น feel เพลินๆดี สับปะรดจ้ะ น้องว่าเดี๋ยวจะปิดเทอร์โบดีกว่าขออนุญาตปิดเทอร์โบดีกว่าเนาะ มาขออนุญาตใส่ bet สี่สิบบาทกันเลยต่อต่อกันเลยดีกว่าค่ะเออลิ้นพันกันหนึ่งเนาะลิ้นพันกันหนึ่งมา bet สี่สิบบาทค่ะปิดเทอร์โบแล้วนะคะพี่พี่จ๋าปิดเทอร์โบกันแล้วนะคะ อ่ามาเฟืองมาสิบสองบาทมีกล่องปริศนาไหมกล่องปริศนาเป็นอะไรเอ่ยเป็นกล้วยอ่ะ banana หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแม่ แตงโมยังไม่แตกเลยวันนี้ยังไม่เห็นยังไม่เห็นฤทธิ์ยังไม่เห็นเดชแตงโมเลยแม่สัญลักษณ์วายมาแล้ว กล่องปริศนามาหรือยัง banana มาอีกหนึ่งแมตช์แม่ อ่ะกล่องปริศนามาแล้วตัวอะไรเอ่ยอุ้ยบลูเบอร์รี่จ้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทแม่โอ้โห bet สี่สิบบาทหมดละ bet ห้าสิบบาทเลยเหรอ bet ห้าสิบบาทจะดูเยอะไปปะมาขออนุญาตใส่ bet ห้าสิบบาทสักสิบรอบแล้วกันพี่พี่จ๋า ไม่เปิดเทอร์โบนะน้องรู้สึกว่าเทอร์โบน่าจะช้ากว่าไอ้ปกติอุ้ย free game มาขอตัวเดียวเท่านั้นโอ้โห free game ไม่มาแม่อยากได้ free game อยู่นะอยากได้ free game อยู่อยากรู้เหมือนกันโอ้โหดอกเมื่อกี้บวกไปสองร้อยบาทแม่จ๋าช่ำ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 หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแอปเปิลไหลต่อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาอีกค่ะบลูเบอรี่ของเรานะพี่พี่จ๋าโอ้ยบลูเบอรี่เต็มกราฟจ้ะเต็มกราฟสวยๆสัญลักษณ์วายช่ำๆแม่เออ เอาเรื่องจัดนะคะสำหรับอุ้ยดอกนี้สองร้อยบาทสำหรับมะ ถ้าเออมะเฟืองแหละถ้าพูดผิดก็คือพูดผิดทั้งคลิปจ้ะแม่จ๋าน่าจะมะเฟืองปะ เออมะเฟืองแหละเป็นไงกันบ้างคะสำหรับ น้องลิงของเรานะน้องลิงของเราก็คือได้อยู่ได้อยู่มาเอาไปห้าสิบบาทขออีกสักสิบรอบแล้วกันนะพี่พี่จ๋ากำลังมันกำลังมันมาไปกันต่อค่ะ bet ห้าสิบบาทอีกสิบรอบนะคะส่งท้ายแล้วกันโอ้โหถ้า free game เข้า bet ห้าสิบนี่ก็คือรวยเละอุ๊ย แตงโมมาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะเออนานๆทีแตงโมจะมาเนาะใช่ปะเพราะว่าไม่ค่อยมาเลยมีแต่มะเฟืองออกแม่มะเฟืองแอปเปิลบลูเบอรี่เนาะอันอื่นไม่ออกเลยงงมาก สวยงามจ้ะ โอ้โหสับปะรดมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยๆค่ะโอ้โหวันนี้ถือว่าสนุกสนานเลยนะคะสำหรับ ชื่อเกมว่าอะไรนะป่าแห่งความปิติน้องลิงของเราผลไม้มากมายแม่หลายชนิดเหลือเกินนะคะวันนี้น้องจัดทุนมาที่ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทจ้ะบวกมา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้กำไรมา ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่สิบสี่ บาทปะ เออประมาณนั้นแม่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทก็ถือว่าสนุกสนานกันเนาะแม่เนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะให้เล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องมิมิวจะจัดให้เลยนะพี่ๆจ๋าขอกันเข้ามาได้เลยนะช่วงนี้ใจดีอยู่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ ไปบุยไปถอนตังก่อนแม่ไปถอนตังกันเลย